เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เรากลับมาในคลิป reaction Skibidi Toilet Zombie Universe <coughs> List of Zombie Titan Camera Man จากช่อง Monster Up นะครับผมเมื่อกี้คือ 55 ไอไปแล้วนะ แต่เผลอไอเป็น 555 ไปแล้ว นะครับผมมันไอได้จังหวะจริงๆอ่ะ สุดจัดเลย นี่เวลาที่อัดก็เนี่ยครับผมทุ่ม 26 นาทีนะครับผมไม่ใช่ 7 โมงเช้านะ ผมตั้งเป็นเวลาเหมือนเวลาอังกฤษอย่างเงี้ย ไม่โม้มากไปดูดีกว่า อุ้ยเสียงดังอยู่ อันนี้ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับผม
เบียร์เขาไม่ทุน
ที่พี่ใหญ่เราแปลงร่างเป็นซอมบี้นะครับผม ผมก็จะเรียกว่าซอมบี้ Titan Cameraman แล้วนะฮะ ไม่ใช่พี่ใหญ่แล้วเด้อ
ไม่มีโค้ดจัดไม่ได้
โอ้ไม่นะ พี่โลน
เราโดนว่าเรา
ไม่นะพี่ อุ้ย นี่แขนนี่ ได้เหรอพี่ ว้ายไม่ยาก โอ้ไม่พี่คิริโตะ โอเคพี่ล้น รอดหน่อยพี่ล้นฟื้นครับ
อะไรนะน้องอ่ะ 54,500
โอ้ไม่นะพี่คิริโตะโอ้ยอย่า โอ้ย เดี๋ยว โอเคครับรอดหน่อย นี่มันแกนกลาง โอ้ไม่นะนี่มันซอมบี้ค้างคาวนี่ หน่อยแล้วครับ กิ้ว คิริโตะไปเอาเลยพี่ ว้าว ได้คนละก้อนเหรอ ได้คนละก้อนครับผม โอ้โหพี่ใหญ่ เอาแล้วครับตอนนี้ระหว่างซอมบี้ Titan Cameraman นะครับผมตอนนี้เขามารับใจฝั่ง ซอมบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนสอบของชน บักสตีฟครับผม เรียกว่าบักสตีฟนะเขาหมัน โอ้ เอาละครับผมฉากต่อสู้ระหว่างซอมบี้ไททันคาเมราแมนและบักสตีฟนะครับ ไอ้ ไม่น่าไหวว่ะ เฮ้ย ไม่น่าไหวว่ะ อ๋อ อันนี้ใน trailer แขนขาด ใช่ครับ แขนขาด โอ้ โอ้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 พี่คิริโต เกือบไป
ผมก็ซื้อ
โอ้ไม่นะ ผมว่า โอ้ไม่นะ
ได้รูปืดรูปืดได้ไหม
ผมว่า
ว่าชื่อไม่
มันไม่ดีเลยอ่ะ
เร็วจัง
ไม่นะ ไม่นะ
เรื่องดีเดี๋ยว
ไม่นะ
โรม
อย่าเป็นอย่างนั้นเด็ดขาดนะ
ร้อย
มันจะไม่เหลือใครเลยนะเฮ้ย
แต่ที่กว่า เกือบ3 ชั่วโมง
ใครมา
กินข้าวไหม
จะบอกนะว่า เรียบร้อย
ยัง
จะบอก
แกงอะไร
ใช่ไหม
เหนื่อย
ไม่ใช่อ่ะ ฝ่ายสปิเกอร์แมนนะครับผมมาช่วยนะแล้วก็จีแมนกับเจแอสโตทอยเลตมาช่วยนะ
ไม่กินข้าวแล้ว นะ ไม่กินข้าวได้ 5 โมง
โอ้มาช่วยได้ทัน
แต่ว่าที่ไปหลับรถจะเข้าเรียนแบบตรงนี้ หมอไม่ขวบไม่ได้เรียนไม่เดือไม่
ระเบิด
ภูมิแพ้ไหมอ่ะ
ไม่คือ
แม่อย่านั่งที่นั้นสิ
ภูมิคุ้มกันมันไม่
ซึ่ง
เอาละครับ พี่จีแมนสุดหล่อของเรานะครับผม
จากประจำจันทร์ตัวหาหมูว่า
อ่ะ เรียบร้อยเจ๊ทำดีมาก
ไม่ต้องให้น้องไป แบบร่องแบบไม่
จริงๆนี่เป็นถ้าเรื่อง Skibidi เนี่ยผมชอบเจโตสุดแล้วนะ
ว่าทำกิจกรรมนี้ มีคนคอยเพียง 3 คน
<laughs> อันนี้พูดให้ฟังเลย
ไม่ได้เข้า ไป
หวีเกือบไป
เข้ากับเพื่อ จริงๆก็ข่าวว่านู่นเลยคอยซึ่งน้ำท่วมว่าน้ำท่วมพ่อดี ซึ่งเราเรียนเรือน
เอาเข้านู่นเลย
ใช้วิธีการอุดกระบอกแบบเดียวกันเลยครับ
เข้าเรียน
ไม่นะ มันคุ้นๆนะ เ
ได้ไปกิน
ฮ้ย เอาไปเยอะเดี๋ยว
สักป๋องไหมเบนสักป๋อง
จีแมนครับ พี่หลบหน่อยก็ได้นะพี่ เจ๊ด้วย ระวังมันให้ดีนะ
เย็ดป๋องเย็ดป๋องเอา
ของก้อยก็ไม่ต้องซื้อมานะ
ชิบหายครับผมโดนพลังช็อต
ไม่ได้บอกดิ
อ้าวพัง
เออไม่บอกเดี๋ยวก็ซื้อมาถือ
ไอ้จ๋าเจสตันเรียบร้อย
ฉลาด
ชิบหายนี่ จีแมนเราก็โดนครับ เอาแล้ว เอาแล้วไง
เนี่ย
โอ้ ไม่นะ
ลูกค้ามาหารถถูกๆนั่นเลย มีทุกวันพี่โทรต่อกันอยู่แล้ว
โอ้พี่คิริโตะก็โดน ไอ้ยาตายแล้ว
บาท
แล้วพี่โลน่ะ
แต่ก็บอกไปว่าบางทีมันหายากด้วยสภาพรถ
โอ้ไม่นะ
เราซื้อมาก็ยังไม่ได้เลย
เจ๊ต้องทำอะไรสักอย่างนะเจ๊
หายังไม่ได้เลย
มันเดินมาแล้ว
มีทุกวัน
พี่คิริโตะ
น้อยอ่ะที่แบบว่ามาแล้ว
จัดการ
อะไร
รูดปืน
ช่วยเจ๊ด้วยพี่คิริโตะ
เอาละนี่ไม่คือไว้เจ็ดเอาใกล้บอกแล้วครับ
โอ้ไม่นะ ช่วยไม่ได้
เอาคุณครับพี่เปิดได้ดิ
พี่จีแมนล่ะ
เซอร์มาเร็วพิจาเลยไม่ต้องมาบ้านเลย
หรือว่าพี่จะกางอาณาเขตคนเดียวเลย ไปต่อสู้เลย เอาไหมอ่ะ
โอ้ยมึงไม่ได้
ถ้าคุณใช้ XM8 มันจะฆ่าคุณ อย่าบอกนะว่า
ไม่บายกินยาเลย ซื้อได้แต่ผียอดที่น้ำดม
จะ ใช้ XM8 น่ะ
โอ้โหหยิบเบียร์
โอ้โหชัดเจน
มันได้ แรงร้อย
มีน้ำใบเตยพี่
นะ
What the fuck ชิบหายเลยสัตว์
ต้องไปเตยได้ไปอื่นหรอ
เรื่องกินนี่แล้ว
เหลือแค่นายแล้วแหละ คอกแมน
มันมีจะอุ้ยยังไง
เอาเลยครับคอกแมนไททันคอกแมนเราตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงเวลาไปช่วยเพื่อนๆนะครับผม
มันรถแต่บางเอ๋มาถึงขั้นเราเนี่ย อันนี้ บางเอ๋เปิดไอ้นู้นมาไม่ไป
ตอนหน้าเราจะได้เห็นไททันคอกแมนแล้วแหละ
พอรอตัดมูเนี่ย
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
แต่ต้นเช้า
ลงไม่เสีย
จามเรา18หัวแรงนะ เห็นรถลำดีพอไปเลยรถทุกที่พอบางเอ๋ไปถึงก็บอกก็ให้แก บางเอ๋พัดอะไรกัน แต่ถึงหนักไปเล่เลยบางเอ๋ตัวลบไปเล่นะ
แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ ตอนหน้าเดี๋ยวเราจะได้เห็น
ถึงก็ว่ากาไม่คือเพื่อนไม่ต้องเอามา
G-Man แปลงร่างเป็น XM8 ครั้งสุดท้ายแล้วครับ ถ้าพลังหมดเมื่อไหร่เขาบอกว่า G-Man จะตายนะ
ไม่ต้องเอามากับไม่คือ คุณผมก็เล้งช่วยกันไหนซ้ายเพราะว่าคุณทำกันอย่างไม่ทุก
โอ้ผมว่า มีโอกาสสูงเหมือนกันนะ เพราะว่า
นัดไปเล่เลยคนอื่นมาซื้อไปถึงไม่ก็ว่าเบื่อ
เอ๊ะ เจ้าค้างคาวมันก็
ถึงแกก็เลยไปเล่อีกครั้งไม่ได้
หรือว่ามันอาจจะมาจับ
หน้ามันก็ลงมาเล่ไว้ได้แล้ว
พันหรือเปล่าไม่รู้
ก็เป็นต่อตรง
นี่ผมก็ไม่ชัวร์นะ
ปี กะไอ้ ปีที่หก
เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมว่าใน part หน้าจะเป็นยังไงเอาแม่นะกินตรงนั้นเหรอ
จากของเขา 21เลยหรือ 21เลยของไอ้สูงเขาว่า 22ว่าไม่ถือว่าเลยราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่
เอา เดี๋ยวจะได้ความแล้ว โอเคครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจมันด้วยเช่นวันนี้คลิปหน้าสวัสดีไปกันสวัสดีครับ
กันไหม
ไว้อะไรด้วย
อันนี้เรื่องว่าเออ การที่ว่าตั้งมาเป็นนี่มันเนี่ย